ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วทำไงให้เป็ดร้อง
ก็ผ่านทดลองแล้ว
อ่าไปดูลูกไก่กัน เฮ้ยไก่งวงมาตีกันด้วยเหรอ นั่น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 
ตลกอ่ะ ที่ถ้ายิงไก่ได้ตีกันแรง
ไอ้ว่าไง
ใช่ไหมพ่อ
โอ้ นี่นี่นี่มามามา
เฮ้ยพ่อดูดิ ไอตัวนี้มันขายได้แล้ว
มันทำอะไร มันไม่ไข่หรอกมันหลับ
หลับที่ไหน
ไปดูที่มีไข่หรือเปล่าล่ะไปดูสิ ไม่มีล็อกนะมันมานอนมันอุ่น
อ่ะ
อันนี้มาดูเนี่ยมาดู พ่อได้ยินเสียงลูกเจี๊ยบอะดูซิว่ามันออกมากี่ตัว
ไรแมงมุม อยู่นู่นไม่ใช่อยู่
ขอดูลูกหน่อยขอดูลูกหน่อย โอ
ขออุ้ม้ตัวหนึ่งได้ไหม
ออกมาสามตัวสี่ตัว เอาสิอุ้มสิ
อุ้มไปหาเพื่อนมันเนาะ
อืม วาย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  อ๋อแย่งตัวเมียกันเหรอ ไหนพ่อขอดูหน่อยสิ โอ้นี่คือลูกไก่ ไก่ขาว Leghorn White นะครับ Leghorn White เอาโชว์กล้องหน่อย หันหน้ามาหันหน้ามา เออนี่ลูกของ Leghorn White แต่ว่าเราให้ไก่บ้านเป็นคนฟักนะครับ เราไปดูแม่เขา Leghorn White
ไอตัวขาว
ไปดูแม่ Leghorn White หน้าตาเป็นยังไง อ่านี่คือแม่ของ Leghorn White ครับ
นี่ครับแม่ผมเกิดมาแล้ว
มีแม่พันธุ์ทั้งหมดสี่ตัว อ่าตัวนั้น คือตัวผู้ครับพ่อพันธุ์ Leghorn White อันนี้คือลูกไก่บ้านกับ กับไก่ไข่ไฮบริด ขยายพันธุ์เองครับเอามา ปล่อยไว้ในเล้านี้เพราะว่าเล้านี้ค่อนข้างจะกว้าง เนี่ยส่วนนี้คือ
แม่เลือกไก่น่ารักอ่ะ
ลูกไฮบริดที่ โตแล้วครับ อายุประมาณสองเดือนครึ่ง
โอ้โห
อ่านี่คือแม่
อาจจะมีไข่ได้แล้วนะ
แม่ไฮบริด
แม่ไฮบริด สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับพ่อ
อ่าไฮบริดมาแล้วมั้ย
ไฮบริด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 
ไฮบริดคือไก่ที่เป็นสายพันธุ์ที่ไข่ดกที่สุดนะครับ ไข่ดกที่สุด มันบินข้ามไป เลมอนมาดู เราอนุบาลแล้ว ส่วนในนี้คือเราอนุบาลครับ อ้าวเราอนุบาลอ้าวทำไมมีตัวเดียวอ๋ออยู่นู่น นี่ครับเราต้องมีไฟกกให้เขานะครับ อากาศหนาวนี่ เขาจะป่วยง่าย ต้องมีไฟกก สร้างความอบอุ่นนะครับ ตัวสีขาวก็คือลูกของเล็กฮอนไวท์ ตัวสีแดงก็คือลูกของไฮบริด
เอาไปหาเพื่อนตัวสีขาวของมันได้ไหมคะพ่อ ได้ปะ
อ่านี่ เราก็จะมีตู้กกเองด้วยนะครับ
นี่พาไปหาเพื่อนนะ
กกทั้งสองรูปแบบทั้งกกเองแล้วก็ให้แม่เป็ดฟักบ้างแล้วก็ให้ แม่ไก่ฟักบ้าง
ลูกไก่ ตัวเล็กเหมือนกันเลย
อืมเดี๋ยวมาใส่ไว้นี้เลยก็ได้
อืมไปเอาจากนู้นกัน
ไม่ต้อง อันนู้นไว้นู่นก่อนฝากแม่เขาไว้ก่อน
หนูอยากเล่นกับลูกไก่หน่อย
หืมก็นั่นไงฮะไป
เดี๋ยวค่อยเล่นกับลูกไก่ตัวจิ๋วเนาะเพราะมันยังหนาวอยู่
หืม
ไม่ไหวไหม ต้องเล่นกับพี่มันก่อนค่อยไปเล่น น้องเหรอ
ครับ อ่าเนี่ยมาดู เล้าของเล็กฮอนไว้ครับอันนี้เขาไข่ ปล่อยให้เขาฟักเอง ขอดูหน่อย เนี่ยครับ ไข่ใบนี้เริ่ม เจาะออกมาแล้ว
ช่วยแกะดีกว่าไหม
อุ้ยไม่ต้องครับเดี๋ยวเขาออกของเขาเอง เดี๋ยวก็จะออกมาเป็นตัวครับ เริ่มเจาะออกมาแล้ว ไข่ไก่ก็ ใช้เวลา ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด วันครับ จากการ เริ่มกก เอาไปไปไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันเกือบจะออกไปแล้วนะ เอาไปฟักต่อไปฟักต่อ เอาไป เอ้ยเข้าผิดรัง
หลังบ้านสีเขียวสวัสดีค่ะ